Oh yeah!
It's hero time!
สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Poli Z อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวันนี้เราอยู่ในเกม SurvivalCraft สอง นะครับ และว่าตอนนี้เรามาทำอะไรเอ่ย อันนี้ผมทำมันคือคนคอมเมนต์บอกว่าทำ Alphabet Lore หน่อย ตอนนี้ผมกำลังจะทำนะครับ ตอนนี้ทำได้ยี่สิบเอ็ดตัวแล้วนะครับ ยังเหลือ X Y Z N และ F นะครับ F คือจะเป็นปีศาจคนอันหนึ่งปีศาจ ตรงนี้ น่าจะพอแล้วมั้งตรงนี้น่าจะพอแล้ว ตึมตึบตึบตึบ ตึบ ตึบตึบตึบ ต่อไป ต่อไปก็เป็น Y นะครับ Y Z แต่มันมันดูสวยหน่อยเพราะว่า คือ ว่าถ้าจะเป็นตัวบล็อกกี้แล้วมันไม่สวยหนึ่งสอง สาม ตึบ ตึบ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  ได้อยู่ก็ได้อยู่นะครับ ต่อไปตัว N นะครับ N คือ N ก็คือสีส้ม แต่ว่าผมจะไม่ทำผมจะไม่ ตึบ ตึบ เอาไม่ใช่ตึบตึบตึบ ใส่ ใส่ลูกตาหน่อยเพิ่มเพิ่มความสวยงาม ดำขาว ตรงนี้ตึบตึบ ตึบตึบ ผมเลือกว่าผมชอบ A ถึง Z คือ แต่ว่า A ถึง Z มันเป็นตัวอักษรของ Alphabet รวมแบบมีหน้านะครับ เราเริ่มจากตัว X ก่อนตรงนี้มีตัว X แล้วก็ต่อไปมีตัว ว่าลงไปตรงนี้เป็นตัว Y ตรงนี้เป็นตัว Z แล้วก็อันสุดท้ายเป็นตัว N N คืออันนั้นที่ผมพูด N เราต้องจาก X ก่อน X ก็คือ Y และ C X Y C แล้ว N เนี่ย N G ใกล้ๆ O N นี่อันนี้ตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวยังขาดไอ้ F F ก่อนนะครับ F เราใช้ F ต้องสูงสามบล็อกหนึ่งสองสามตรงนี้หนึ่งสอง นี่สูงสองบล็อกนี่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ให้มีฟันแหลมหน่อยเพราะตรงนี้ต้องให้มันเหมือนฟันฟันแหลมของ F นะครับ F ตรงนี้ลูกตา จะสวยหรือเปล่าไม่ นี่ F โอ้โหตัวอักษร ตัวอักษรท่านผู้ชม ตัวอักษรท่านผู้ชมครับคุณเห็นหรือเปล่านี่ตัวอักษรโอ้โหแม่เจ้าว่า Alphabet Lore Lore อ๋อนะครับ Alphabet Lore มันจะมีหน้าด้วยท่านผู้ชมอ๋อตัวเห็นหรือเปล่า โอ้โหดูดิท่านผู้ชมโอ้โหตัวอักษรมีลูกตา A B C D E F G H I J K L M N O P Q Q R S T U V W X Y และ C Z C หรือ Z ผมไม่รู้ว่าผมว่า Z มากกว่าคือผมชอบมาก Z คือผมเสียงเพราะกันโอเค ลองดูว่า N ลองดูว่าเอา F ตรงนี้ขวากับ A N มันจะเป็นไงโอ้ดูไม่สวยผมมองไม่สวย ชม โอเค โอเคถ้าเกิดใครชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเค วันนี้เราจบเพลงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะสร้างอะไรอีกก็บอกมาได้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย